สวัสดีครับรถขุดนำเข้าราคาถูกครับท่านใดมาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผมวันนี้ พาชมรถขุดกัน มีหลายคันเลย มี IHI 35 JX คันนี้บูมอาร์มยืดได้ถึง 6 เมตรนะครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดมองหารถขุดบูมยาวคันนี้ตอบโจทย์เลย มีลายแยกสามารถต่อหัวแยกหัวสว่านได้บุ้งกีหนามีที่เกี่ยวของยกของด้านหลังได้ ตักขึ้น6ล้อสบายแน่นอน งานล้วงคลองต่างๆหรือว่างาน ต้องการใช้บูมอาร์มยาวๆคันนี้ ได้เลยครับ control เป็นระบบน้ำมันได้เป็น control รุ่นใหม่เครื่องเป็น3สูบ เป็นเครื่อง Isuzu เครื่องเดิมปั๊มเดิมปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วแล้ว3 ตันครึ่งราคาคันนี้ 259,000 บาทครับ มีส่วนลดให้ 10,000 ครับลูกค้าจ่าย 249,000 บาทส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับผม เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์เลย เครื่องก็สวยเดิม 35 ขนาด 3.5 ตัน เบาะสวยครับหน้าปัดหน้าจอ control ก็ขับ ง่ายครับไม่ยุ่งยากเลยเป็น control น้ำมันแล้วขับนิ่ม คันนี้ท่านใดสนใจนะครับจับจองมาได้ฝ่ายขาย 061-696-0160 มาดูมาทดลองขับได้ครับที่พานทองชลบุรี คันนี้มีส่วนลด 10,000 บาทเช่นเดียวกัน PC 15 โคมัสุ เครื่องยนต์3สูบ control สั้น ตัวนี้ขึ้นกระบะได้ แท็กเขาจะไม่กว้างมาก เครื่องก็3สูบครับผม ให้ดูเครื่องยนต์เลย อยากดูรูปภาพอยากดูวิดีโอตรงไหน ทักหาฝ่ายขายได้ครับ ใช้งานง่ายเป็นรถตลาดครับ คันนี้ราคา 159,000 บาทลด 10,000 เหลือ 149,000 บาท ไซส์3ตันมียันมา VO 30 รุ่นนี้ก็ รุ่นยอดฮิตเลย เครื่อง3สูบหัวฉีดระบบไดเรก เครื่องนิ่มเลยคันนี้ มองหาไซส์3ตันอยู่เข้ามาดูเข้ามาชมได้ มี ช่วงล่างเป็นแท็กยาง แล้วก็แท็กยางแท็กเหล็กเปลี่ยนได้ครับ คันเร่งอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ก็เป็นชุด control ระบบน้ำมันเช่นเดียวกัน ใช้งานไม่ยุ่งยากไม่มีระบบไฟฟ้าอะไรเลยครับคันนี้ ที่สำคัญมีลายยักษ์ให้คุณลูกค้าเรียบร้อย มองหารถไซส์ 3 ตันยันมาก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าใช้มากๆ ยอดฮิตแล้วก็ดูแลง่ายอะไหล่มีตามท้องตลาดทั่วไป ใช้งานในสวนเหมาะเลยฮะ ลงทุนไม่เยอะคืนทุนไวสำหรับ 3 คันนี้ ท่านใดที่สนใจอยู่ก็ เข้ามาดูเข้ามาชมได้ หรืออยากดูรูปภาพ อยากดูวิดีโอตรงไหน ก็สามารถโทรหาฝ่ายขายได้ เรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ซื้อรถขุดกับ 2 รถสวยได้ครับ อย่าให้การเดินทางเป็นอุปสรรคในการซื้อรถขุดสักหนึ่งคันนะครับ เรายินดีและพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทุกวัน ฝ่ายขาย 061-696-0160 กดไลค์ กดแชร์ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีพี่บอกพี่ จะได้ไม่พลาดกัน ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ